ชีวิตคนเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ปลงสังขารนอนดีกว่าไม่ได้นอน วันนี้ผมได้มาพบกับหลวงพ่อรูปนี้อยู่ในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ท่านนอนในโลงมามากกว่าแปดปี อีกาตัวนี้นะฮะอยู่กับพระนะฮะวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมานะครับ
วัดหนองไผ่ล้อม
ผม วัดหนองไผ่ล้อมนะครับ
จ้า
ผมขออนุญาตสอบถามหลวงพ่อหลวงหลวงพ่อนี่เลี้ยงมันไว้นี่ครับ
จ้า
เลี้ยงไว้ตั้งแต่น้อยนี่
เป่าเรื่องใหญ่แล้วจ้ะ
เลี้ยงใหญ่แล้วนะฮะ
จ้า
หลวงพ่อขึ้นไปดูยังครับมันมีกี่ไข่ครับ
มันมีสามไข่แล้วมันยิกแตกไปสองไข่เหลืออยู่ไข่เดียว
เหลืออยู่ไข่เดียว
จ้า
อ๋อที่เห็นเมื่อกี้นี่เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
นั่นตัวเมีย
ตัวตัวเมีย
จ้า
อ๋อจะเป็นลักษณะนี้เนาะ
เดี๋ยวมันก็ลงมา
ครับอืมเชื่องดีเหมือนกันนะครับเนาะฮะ
เที่ยง
หลวงพ่ออยู่วัดนี่นานยังครับนี่
ดูบวชได้สิบกว่าพรรษาแล้วจ้ะ
สิบกว่าพรรษานะครับอืมอืมบริเวณ
จ้ะ ลง ลงลายให้หลวงพ่อสวงหน่อยหนึ่ง
บริเวณที่หลวงพ่ออยู่นะครับนะฮะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ผมชอบตรงที่ว่ามีอีกานะครับไอ้สีทองทองที่ปีกมันหลวงพ่อทาสีให้มันใช่ไหม
สวง ใช่เพราะมันไปอยู่เวลาพัดนี้มันชอบ
เอ้า เราสามารถจับมาได้แล้วมาทาสี
จับได้
เอาลองลองหลวงพ่อคุณไหมลองลองจับใส่บาใส่ลายดูลองดูดู
มันไม่มันไม่มันไม่เข้า
ดูสักหน่อยดูครับ
ตาเจริญพร
เอาสักหน่อยดูครับครับกล้องผมกำลังเดินอยู่ครับหลวงพ่อลองดูด้วยครับหลวงพ่อจับดูได้เลยครับฮะ
อืม
เดี๋ยวลองดูดู
บอกนกให้บอกหวยด้วย
อืม
ครับผม
นกตอนนี้ชอบบอกหวยว่า
ไหนนะฮะนี่ฮะนี่ฮะอีกาเนี่ยฮะเอามันจะจิกไหมครับเนี่ย
ชีวิตมันหวงมันหวงไข่
เขาจำเขาจำหลวงพ่อได้หรือบ้างครับไหนลองดูจับลงมาดูดู
จำได้แต่มันก็คิดคือเก่า
จับขึ้นไหลได้ไหมครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ที่น่าดูเหมือนกันนะฮะอีกานะครับอยู่กับหลวงพ่อนี่อ่าไหนลองจับใส่ไหล่ดูนะครับ
มันคิด
จิกเนี่ยโอ้
ถึงเวลามันก็มาเล่น มันสวงไข่มันช่วงนี้
ขอบคุณมากครับหลวงพ่อครับเล่าสู่กันฟังกันเรื่อยๆนะครับผม
อ่าจ้า อ่า
อีกา กา ผมขออนุญาตสอบถามหลวงพ่อนะครับ
จะนึกถึง
หลวงพ่อกลางกลางคืนนี่นอนนอนใน
เหนือสิ่งอื่นใด
โรงเหรอฮะ
ทุกๆครั้ง
จ้า
เดี๋ยวผมหลวงพ่อลองพาไปดูดิฮะ
ที่ผมขอ ผมจะได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวงอยู่บ่อยครั้ง
นอน
ผมไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยทราบข่าว
อ๋อ นอนในโรงนี่เหรอฮะ
ครับผมท้าว่าถ้าเป็นหลวงปู่ให้มาให้มา
อืม อืม
อืม
มาผมอีกครั้งหนึ่งเลยมานั่ง
อืมปงปงสังขารไง
นั่งในห้องพระผมสองสองรูปมานั่งเชียงคอ
อืม
ถึงแม้ว่าจะไม่เคยรู้จักแม้กระทั่งชื่อ
ปงสังขารเนี่ยโยมเพราะมันก็ธรรมดาคนเราก็เกิดมาก็แค่นี้แหละ
อ๋อ ครับ ครับ
อืม ได้นอนก่อนดีกว่าไม่ได้นอน
อืม นอนมากี่ปีแล้วครับหลวงพ่อครับ
นอนหลายปีแล้วแหละ
ที่ว่านอนในโรงเนี่ยฮะประมาณ
จะนอนตั้งแต่พศห้าห้าแปด
ห้าแปด
จ้ะ
ห้าแปด
อืม
ห้าแปด หกสิบแปด
ก็ อันนี้มันก็
อันนี้ปีหกสิบหกก็
ปงสังขารเอาเวลาเองจะนอนเองก็กราบพระ
แปดปีนะพ่อเนาะ
ตื่นมาก็กราบ ตอนนอนก็ชักมังสกุลอนิจจา
ครับ
พอตื่นมาก็ มังสกุลเป็นอธิยังกายโยน
ครับผม
ก็แค่นี้แหละโยมเอ้ยไม่ต้องไปคิดมาก
ครับผม
มีบ้านใหญ่บ้านโตก็ไม่ได้อยู่นั่นมันถาวร
ครับผม
คนเราก็คิดว่าเกิดมาก็ครับคน โรคภัยไข้เจ็บไม่มีก็เป็นลาภมันประเสริฐเลยโยม
ครับ ครับ หลวงพ่อเป็นคนหนองไผ่ล้อมกันนี่เลยใช่ไหมครับ
จ้า
บวชมากี่ปีแล้วครับอยู่วัดเนี่ย
บวชได้สิบ สิบกว่าพรรษาแล้วจ้ะ
อันนี้วัดวัดหนองไผ่ล้อมนะครับเนาะ
จ้า
สิบกว่าพรรษา
บวชได้สิบสี่พรรษานี่ก็ ศรัทธาหลวงปู่สวงท่านหลวงปู่สวงท่านก็มาบ่อย
ครับผม
ท่านมาใน มาในนิมิตแบบบางทีก็มาก็มายืนชะเง้อมองดูเฉยๆแล้วท่านก็เดินกลับ ก็ศรัทธาหลวงปู่สวงก็มีสองอย่างศรัทธากับสัจจะก็ท่านก็ช่วยได้ทุกอย่าง
ครับผม
อยู่ไหนในโลก ในโลกนี้สามโลกธาตุนี่ท่านไปได้หมด
ครับ เลขอยู่บนหัวนั่น หัวเตียงนี่ฮะ
เลข
เลขเลขอะไรฮะ
เลขบนหัวเตียงก็เลขที่ว่าเลข
คือ
เลขที่โยมเขาเอาเอาลงมาถวายโยม
อ๋อ มีตัวเลขอะไรเลขห้าใช่ไหมฮะ
จ้า ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์นะฮะ
จ้า
งั้นก็ผมขอบพระคุณหลวงพ่อมากนะครับ
จ้าจ้าสาธุจ้า
งั้นผมกราบลานะครับ ครับสวัสดีครับผม
จ้าสาธุจ้าอ่าดีจ้า